น้ำนมข้าวโพดสติมา แบร์วอช อ้าปากค้างสตูดิโอ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สปอนเซอร์นี่เลยสปอนเซอร์นี่ยิ่งต้องไปซื้อนะ
สปอนเซอร์
ใช่ครับ
อ่าขอขอบคุณ
ขอขอบคุณน้ำนมข้าวโพดสติมาค่ะ
น้ำนมข้าวโพดสติมาเป็นอะไรน้องพลอย
ว้าว
น้ำนมข้าวโพดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ไม่ผสมนมผงเลยอ่าอันนี้เนี่ยของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วบอกเลยว่ามันก็จะมีความหวานของข้าวโพดอ่า
นมผง ใช่ ใช่ ของ เฉพาะสายพันธุ์ใช่ไหมพี่เจ
เฉพาะสายพันธุ์เลย
อ่า
และที่สำคัญนะคุณสามารถสั่งได้ว่าจะหวานน้อยหรือ
หวานมาก
สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดสติมาแปดค่ะ
ขอบพระคุณแบร์วอชครับ
แบวอนะแอลกอฮอล์ clean เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะสะอาดมั่นใจปลอดภัยทุกวัยนะฮะเด็กๆใช้ได้เพราะเป็น
ทุกวัย
food grade เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ไหนอาจารย์เต้
ใช่ ไลน์ แอดแบร์วอชเก้าครับผม
แบวอเก้าเข้าไปซื้อได้เลยครับ
ขอขอบคุณอ้าปากค้างครับ
คนที่เขาแบบว่าอยากจะทำโปรโมทสินค้าตัวเอง
ว้าว
แล้วบอกว่าเฮ้ยคุณเจ
คิดคอนเทนต์
มีมี budget เท่านี้
อ้าวครับผม
ทำได้ไหมผมบอกเลยนะผมทำได้ทุกราคา
อืม อืม
เอามาเลยมาคุยกันเลย
อืมอืมอืม
แล้วผมก็จะได้จัด production ให้เหมาะกับเหมาะสมกับราคาแล้วบอกเลยนะว่าใส่เต็มเอางี้ละกันอ้าปากค้างสตูดิโอทำได้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยโทรมาเลยดีกว่าที่อ้าปากค้างสตูดิโอครับผม
อ่า อืมอืม
ก่อนที่จะไปสำรวจบ้านกันต่อ คนเห็นผีก็ได้เปิดประเด็นถึงศาลที่คนทรงตามเรื่องเล่ามาทำเอาไว้ โดยคนเห็นผีทั้งสามเห็นตรงกันว่า สิ่งที่อยู่ในศาลไม่ใช่เจ้าที่ แต่เป็นวิญญาณผู้หญิงตนหนึ่ง ซึ่งคุณออฟมั่นใจว่า วิญญาณตนนี้นี่แหละ คือที่มาของเงาดำซึ่งได้ทิ้งร่องรอยเอาไว้ในห้องนี้
คือคือตอนมาถึงตอนแรกตอนเย็นเนี่ยพอดีไปไปไปวัดองศาศาล
อืม
รู้สึกถึงผู้หญิง
รู้สึกถึงผู้หญิงอันนี้อันเนี้ยมันบอกนะว่าเป็นเจ้าที่ไหม
คือผมกำลังงงว่า
หรือหรือเป็นปีศาจหรือเป็นอะไร
กำลังงงว่าตอนที่เขาเอามาทำไมเขาไม่เชิญผู้ชายคนทำพิธีคือถ้าเป็นผมผมจะเชิญลุงผู้ชายอะมา
คือลุงผู้ชายที่เจอตรงนู้น
ไม่พี่เต้เขาจะไม่ได้เชิญใครก็ได้อะ
เออ
แค่มันว่างเขาก็เลยมาอยู่อะไรเงี้ยเพราะคุณลุงคนนั้นเขาไม่ต้องการอยู่อ่ะผู้หญิงนี่แหละผู้หญิงที่เป็นแบบตัวแบบคือถ้าเป็นคนก็รู้เลยว่าจะต้องเป็นคนที่แบบไม่ได้อาบน้ำอ่ะหรือว่าไม่สกไม่สะอาดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมฮึ
เพราะฉะนั้นยิ่งถ้าเป็นคนที่แบบมีเซนส์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูรู้ว่ามันก็ต้องไม่ใช่วิญญาณที่ดีอ่ะ
อืมฮึตอนนี้คือน่าจะเป็นการเอาจับมาใส่
ในในมุมผมแล้วกันผมมองว่าตอนตั้งอ่ะ
อืม
มันเป็นแค่พิธี
อันนี้คือทั้งหมดเนี่ยกำลังพูดถึง พูดถึง ผลจากผู้หญิงคนนี้คือผลจากการตั้งผู้หญิงคนนี้คือผลจากการตั้งนะจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาก่อนตั้งถูกไหมครับ
ไม่ไม่ไม่
ที่รู้สึกไม่ดีแล้วก็มีแรงปะทะเพราะว่า หนูแค่เห็นร่องรอยของผู้หญิงคนนั้นเนาะเหมือนนอนอยู่บนเนี้ย
อืม อืม
แล้วพอนอนอยู่แล้วมันเหมือนเป็นภาพแบบ เหมือนเป็นภาพแบบรดน้ำศพ
อืม
ตั้งโลงศพหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันมี ที่มันมีบ้านอ่ะที่มันมีต่างตั้งโลงแล้วก็มีม่านข้างหลังม่านข้างๆแล้วก็เวิ้งเข้ามาแค่ตรงเนี้ย
อันนี้คุณกำลังจะบอกว่า ไม่ใช่ว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ผู้หญิงคนนี้มาทำอะไรแบบนี้แต่ผู้หญิงคนนี้กำลังส่งมาว่าเขา
เขาเคยมานอนตรงนี้
เคย ตรงไหน
เนี่ยตรงนี้แหละค่ะเคยมานอนอยู่บนนี้
อ๋อโอเคในการที่หลังจากมาตั้ง
อ่าหรือเปล่าไม่รู้แหละแต่เคยมานอนอยู่บนนี้แน่ๆ
แล้ว เออไม่รู้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนว่า จะเห็นอะไรบ้าง
เนี่ยเมื่อกี้คือเห็นเขาอยู่ตรงนี้
อือฮึ
เนี่ยแถวๆตรงนี้ค่ะ กับพอขึ้นมาข้างบนกับรู้สึกเหมือนเป็นบ้านไม้เก่าๆอ่ะ
หืม
จริงพี่เจ
บ้านไม้เก่าๆ
เนี่ยบนเนี้ยไม่ ไม่โอเคเลยค่ะ มันเป็น มันเป็นพลังงานที่แย่มากแต่ว่ามันไม่ยังไม่เห็นตัวพี่เจ
ตอนนี้ร่องรอยผู้หญิงคนนี้อยู่ไหน
ร่องรอยผู้หญิงคนนั้นพอขึ้นมาบนนี้หนูกลับ
ไม่ใช่
กลับไปใช่ผู้หญิงคนนั้นน่ะ
อ้าว
แต่เป็นผู้หญิงไหมเป็นผู้หญิงค่ะแต่ไม่ใช่ผู้หญิงคนที่ตัวถลอกถลอกที่หนูบอกอ่ะ
มันเหมือนเป็นเป็นม่านม่านบัง
อ่าใช่ใช่เหมือน
ยังไงครับอ่ะอธิบายมา
บังไว้อยู่
มันเหมือนแบบพอกำลังจะเห็นอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนมีคนปิดม่านใสๆเออม่านแบบ ม่านผ้าโปร่งๆอ่ะลงมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยชั้นสามเนี่ยยายคนนี้เป็นใครไม่รู้ล่ะแต่ไม่โอเคอ่ะ
ฮะหมายถึงยาย
ใช่
ตรงตรงกับที่คนมาดู
ยาย คนตรงกับที่เขาบอก
ใช่ใช่
เป็นยาย
ใช่ใช่
คนแก่แต่เขาพูดว่าแปลงร่างได้
ยายแก่ อ่าใช่ใช่
อือฮึ ยายคนนี้
อืม
บอกลักษณะได้ไหมครับ
ก็เป็นยายที่ดูแบบ ผิวเข้มนะผิวผิวแบบไม่ได้ขาวอะค่ะ
อืม อือฮึ
แล้วก็ดูแบบ ดูเหวี่ยงตลอด
ดูเหวี่ยงอืม
ถามว่ายายอยู่ทำไมเดี๋ยวก็เอาหัวโปกให้เอง
อะไรนะ
เดี๋ยวก็โป้งหัว
อะไรนะพลอย
เออเหมือนเหมือนกำลังตะบันหมากอยู่แบบ
ให้ เออ
ก็เอาเฟี้ยงให้อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะครับเห็นประมาณนี้ผู้หญิงแก่
ใช่ค่ะ
คุณยายใช้คำว่าคุณยายเลย
เพื่อคุณยายล่ะอืม
อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงมุมนี้มุมมุม
อยู่ตรงมุมนี้แล้วทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ได้เราสื่อสารเขาได้ไหมเขา
ใช่ ไม่รู้แบบถามอะไรก็จะเคลี้ยงใส่ตลอดบางทีมันก็
ขี้โวยวายไป
ก็เหมือนขี้หงุดหงิดเป็นคนแก่แบบ
อ่าฮะ อ่าฮะ
อืม
พลอยสื่อสารได้ไหม
มันว่าง
เขาบอกว่ามันว่างยายเดี๋ยวเรามาคุยกัน ถ้ายายจะไม่บอกเรา อ่าฮะคราวนี้ห้องนี้ห้องอะไร
ห้องพักครับ
อ๋อน่ากลัว
ห้องพระ
เออเป็นเงา ดำ
เงาดำๆซึ่งไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ๆอย่างค่ะ
อย่างมีเงาดำๆอยู่บริเวณไหน ด้านโน้นด้านในอันนี้ผมใช้คำว่ามุมนะบริเวณมุมมุมหนึ่งอ่ะ คราวนี้
อ๋อก็น่าจะเป็นมุมเดียวกับที่หนูบอกว่าเห็นขึ้นมาตอนแรกอะที่ว่าเห็นครึ่งตัว
อ่า คุณเห็นเป็นผู้หญิงผู้ชายตรงนี้
ผู้หญิง
หรือเข้าไปแล้ว
ผู้หญิง
ผู้หญิง
เหมือนเหมือนมองเหมือนมองแบบเอาเอาเอาพิงแบบ อันเนี้ยซีกหนึ่งพี่เจนึกออกปะไอ้ขอบขอบหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วก็พิงอย่างเงี้ยแล้วก็มองไปแบบ
ครับ อ่า อืมคือตอนที่เราอยู่ข้างล่างเขามองลงมาอย่างนี้
ใช่แล้ว แล้วมองทำหน้าแบบ
อ้าวแล้วทำไมผีมันเยอะขนาดนี้ล่ะ
คือเนื่องจากว่าบ้านว่างอันเนี้ย ก็มีแต่ น้อย
อ๋อก็พี่เขาไม่ค่อยขึ้นมาอยู่
อืม ทั้งหมดเนี่ยดวงวิญญาณตั้งแต่คุณยายผู้หญิงคนนี้เขามีผลอะไรกับเจ้าของบ้านบ้าง
พวกเนี้ยพอเวลาพลังงานมันเยอะกว่ามันมันทำให้
ครับ
เหมือนคนนะที่อยู่มันใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเนาะ
อืม
ที่เขาสติมันกระเจิงอะค่ะ
อืม
เออ
อืมฮึ
แก๊กนึงก็เอาแล้วใครวะ
ก็จะบวกไปอีกสิบเช่นแก๊กหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นแค่ประตูแบบกรมันตอนเราเข้ามามันไม่ได้ตกร่องพอดีอะไรเงี้ย
เออ
อืม
แต่พอสักพักหนึ่งลมอาจจะเบาๆแล้วพัดให้มันตกร่อง
อืม
แก๊กหนึ่งก็จะบวกไปอีกสิบว่ามันคือผีปาหินใส่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อืม
ผมมองว่าสิ่งที่พี่เอามาสิ่งที่พี่นับถืออ่ะบางส่วนมันมันดีบางส่วนไม่ดีมันปนกัน
อืม อืม
ในพลังงานตรงนั้นถ้าเปรียบเทียบไฟฟ้าก็คือมันมันวิ่งกระแสมันมันไม่
กระแสสลับ
กระแสสลับมันไม่สมบูรณ์
ก็จะมีทั้งบวกและลบ
ใช่สองพลังงานบนหิ้งของพี่อ่ะ จะบอกว่าไม่ได้ขึ้นมาสวดจะไม่มีเลยก็ไม่ได้มันต้องมีพลังงานปกป้องบ้างแต่อันเนี้ยหายไปเลยคือว่างแบบ
ใช่กลายเป็นว่าพอเจอห้องพระแล้วแทนที่เราจะเหมือนไปเป็นจุดชาร์จแบตใช่ไหมคะ แต่เปล่าเหมือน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 ไม่ได้เอาที่สายชาร์จมา
ขึ้นมาห้องพักบ้างไหมครับ
พักหลังอะไม่เลยค่ะ
เอาเรื่องของมีทั้งสิ่งที่ไม่ดีและดีอยู่ในนี้
ใช่และอ้างสิ่งที่ดีด้วย
เรา เรา เรามองเราชี้ได้ไหม
ได้ พี่ทิ้งนะ
เสียดายนะ
เออ
ผมผมเข้าใจความรู้สึกของคนที่ได้มาว่าเรามั่นใจว่า
บางทีมันได้มายากอะไรอย่างเงี้ย
ว่าดีเออเรามั่นใจว่าดี
อ่ะผมผมมีช้อยให้เลือก
อืม
ข้อแรกพี่หากล่องหนึ่งใบ
อืม
หูหนึ่งอัน
อืม
เอาของลงกล่องเอาหูปิดบนฝากล่อง
อืม อืม
แล้วเอาของพวกนี้ลงในกล่องแล้วปิดหูแพ็คปึ๊บ
อืม
รวบไปมุมหนึ่งเลย
อืม
ทุกอย่างยังมีอยู่แต่พี่ไม่ต้องเอาขึ้นหิ้ง
อืม ปิดพลังงานไว้
ใช่
เรางั้นจะเก็บไว้ทำไม
แล้วถ้าทิ้ง
ไม่ไม่เผื่อเขาเสียดายไง
ก็ก็เขาเสียดายอยู่เพราะของบางอย่างคือมีราคาคนรู้จักนู่นนี่นั่นให้
อ่า อ่า
มีคุณค่าทางจิตใจ
มา ตั้งใจใจ
อ่าคือคือคือกำลังจะบอกว่าผีที่เราเห็นต่างๆบางส่วนนะที่เห็นต่างๆเนี่ยมาจากสิ่งพวกนี้
เป็นเหมือนพวกเดียวกันเชิญก็เลยแบบเอ้ยมึงเออว่าไงเอ้ย
เลยเลยทำให้เขามายืนตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นได้ว่างั้นเถอะ
ได้ อย่างที่บอกครับพอพลังงานมันวิ่งไม่เต็มที่มันติดอ่ะ
อืม
พวกเนี้ยก็เหมือนแบบอาศัยจังหวะอาศัยนู่นนี่นั่นที่ไม่มีอ่ะก็เข้ามา
อืม
พอมันเยอะมากขึ้นก็เหมือนคนคนไม่ดีเยอะคนดีก็ต้องหลบ
อืม
ถ้าคนดีเยอะคนไม่ดีก็ต้องหลบ
อืม
อืม
อ่ะคิดอย่างนี้ลองได้ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องทดลอง อ่ะนะพอทำแบบนี้แล้วเนี่ย จะเบาลง
เบาลง
แต่ยังไงก็ต้องไปจัดการไอ้สิ่งที่เราเจอคุณอยู่ก่อน
อ่าใช่ครับเดี๋ยวค่อยกลับมาเดี๋ยวค่อยกลับมา
อ่าอันนี้คือแค่ส่วนหนึ่งนะแค่ส่วนหนึ่งก่อนนะที่เราจะต้องทำ
ถ้าไม่นับวิญญาณยิบย่อยที่อาจารย์เต้บอกว่ามาจากของไม่ดีที่เจ้าของบ้านรับมาบูชาสรุปเรื่องราวณตอนนี้เราพบวิญญาณที่เห็นได้ชัดเจนอยู่สามตนคือวิญญาณคุณลุงที่น่าจะเป็นเจ้าที่ตัวจริงกับอีกสองตนคือวิญญาณผู้หญิงผิวถลอกและวิญญาณคุณยายที่ยังเป็นปริศนาว่าทั้งสองตนนี้คือใคร
คือบ้านเนี่ยหนูหนูงงอย่างหนึ่งตรงที่ว่าหนึ่งคือทำบุญนะคะ
อืม
มีการทำบุญบ้านด้วย
อืม
บ้านสะอาด
อืม
แค่ไม่ขึ้นไปอยู่ข้างบนแค่นั้นเองอะแต่ทำไมดูแบบอะไรไปหมดเลยเหมือนแบบเป็นจุดรวมของสิ่งพวกเนี้ย
อืม อ่าฮะ คุณคือคุณกำลังจะบอกว่าผู้หญิงที่ จองด้านบนอยู่เนี่ยเขาเคลียร์คนสองคนเนี้ย
อืม
ลงไปเหรอคือไม่ให้อยู่ พอขึ้นมาอยู่กูทุบตู้
ถูกต้องเพราะเขาต้องการพื้นที่ว่าง
ต้องการพื้นที่ว่าง
อ่าโอเค
เพราะนั้นสิ่งที่เราต้องหาคือผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
ถูกต้องแล้วหนูก็พยายามแบบ
ถูกต้องไหมฮะ
พยายามจะสื่อสารนะพี่เจ
อืม
แล้วมันก็จะเล่าแบบจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดพอจะได้คำตอบปุ๊บ ปิดม่านว่ะ
อืม
คือมันเป็นภาพแบบปิดม่านจริงๆนะคือแบบ
อืม
เนี่ยเป็นบ้านอย่างนี้ใช่ไหมพอยืนพูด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 ปุ๊บ
อืม
แต่เราก็ยังไม่เจอเขานะ
ใช่คือไม่เจอแบบเป็นๆอย่างเงี้ย
เราเหลือ เราเหลืออีกจุดหนึ่งหลักๆของที่บ้านหลังนี้นั่นก็คือที่รูปปั้น กับที่ศาลนั้น สิ่งที่กังวลเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยไปหาคำตอบข้างล่างอีกทีหนึ่ง
ได้จ้ะ
เนาะไปครับไป
สองสิ่งสุดท้ายที่จะมอบคำตอบให้เรื่องราวนี้สิ่งแรกเราจะตรงไปที่ศาลที่เจ้าของบ้านให้คนมาตั้งให้ศาลที่เป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายที่เกิดขึ้น กับสิ่งที่สองคือรูปปั้นปูนที่อยู่ใกล้กัน รูปปั้นนี้คุณออฟได้รับการสื่อสารมาว่าวิญญาณผู้หญิงที่เรากำลังตามหาเธอน่าจะมาจากรูปปั้นนี้ครับ
อ่ะมาข้างล่างแล้วอันนี้คือศาลที่ตั้งไปเมื่อตอนช่วง
เมษา
เมษาอ่ะคุณเห็นอะไรกันบ้าง ตอนนี้คือผมบอกเลยนะฟ้าฝนมาแบบ
อะไรไม่รู้อ่ะ มันดูเป็นตัวแบบ
อะไรอ่ะ
ขยุกขยิก
เป็นตัวขยุกขยิก
เออใช่มันเป็นเหมือนเลนเหมือนขี้เลนขี้โคลนอะไรอย่างเงี้ย
คือจะเกาะ อ่าฮะน้องพลอยรู้สึกอะไรเห็นอะไร
อย่างแย่อะมัน
เออใช่
ย้ำแย่ย้ำแย่ช้ำแฉะ
เออ
คุณกำลังจะบอกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในนี้
อ่ามันเป็นเหมือนเมือก
คืออะไร
ไม่รู้มันเป็นเหมือนแบบว่าที่ว่างเนาะพี่เจพอมันเป็นเหมือนเหมือนศาลาพักพักริมทางอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับผม
มันมีอะไรผ่านมามันก็พัดปลิวใส่อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีบ้างมันก็เลยเป็นแบบลักษณะแบบคือมันไม่ได้มีอะไรอยู่จริงจังถาวรอะไรเนี้ย
คุณ อ่าฮะคุณกำลังจะบอกว่ามันว่างอยู่แล้วมีบางสิ่งจับใส่เข้ามาหรือเขาใส่หรือเขาเข้ามาเอง
อืม มามาก็มาอยู่เองมาพักพอมาพักแล้วเออสบายดีก็นั่งต่ออีกสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะแต่ผมกำลังบอกนี่นะแยกก่อนนะเขาไม่ได้เชิญเข้ามาใช่ไหม
เขาไม่ได้เชิญอ่ะเขาไม่ได้เชิญ
อ่าทางนั้นตัดเรื่องสิ่งที่ว่าเขาเอาอะไรมายัดใส่
อ่ะไม่มี
ไม่มี
ตัดนะ
และมันไม่มีตั้งแต่ต้น
เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้เชิญเขาเชิญมาไม่ลง
เขาแค่ตั้งบ้านเปล่าแค่นั้นแหละ
เชิญมาแล้วเจ้าไม่ลงว่างั้นถูกไหมด้วย
อ่ะ
พิธีการอย่างที่ออฟว่า
ตามหลักการ
อืมพิธีคือเขามีแต่พิธีการแต่แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วมันไม่ใช่พิธีกรรมที่ก่อให้เกิดเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
พิธีการคือ อ่า ครับ
อืม คือเบื้องหน้าเราเห็นว่าเอาพิธีการครบ
อืม
แต่จริงๆแล้วใจมันไม่ได้ให้พิธีกรรมตั้งแต่แรกอย่างเงี้ย
ไม่ใช่วิธีการตั้งแต่แรก
อืม
โอเคผมถามอาจารย์เต้อย่างเงี้ยเราต้องจัดการไงมีวิธีการจัดการไหม
ครับผม มี
มีอ่ะผมมาถามตัวหลังก่อน ข้างหลังเนี้ยผู้หญิงคนนี้คือ
อ่าหนักขึ้นเลยทีนี้
น้องพลอยกำลังจะบอกว่าอะไร
คนนี้แหละ
ไม่
อืม
คนนี้คือ
เพราะที่หนูเห็นจากข้างหลังบ้านอ่ะคือเป็นอย่างนี้แค่ไม่ได้นั่งแบบ
อ่ะ อ่ะ
ไม่ได้ยืนแบบสวยขนาดเนี้ยแค่นั่งแล้วก็แบบ
ไปไป ไปเราต้องไปแล้ว
เอออย่าง
เราต้องไปแล้ว